ดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะ เรามีตัวตัดหญ้านะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวตัดหญ้านะคะ สามารถใช้งานได้นะคะ ตัวนี้ ขนาดเมตร 20นะคะ ตัวนี้ เมตร 20นะคะ มาพร้อมยอยปั่นเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 23,000 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0929422503 นะคะ หรือ 0817294501 นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเราจัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ หากลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาดูมาชมกันก่อนได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้ม หรือช่อง Facebook นะคะ ภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากกดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ